ถนนทรงวาดค่ะ ชุบนี่นะคะ โอ้ ตุ้งแช่นะคะ ที่ทรงวาด โอ้ นี่ข้างบนเห็นไหมเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่นะคะ นี่ ว้าว นี่ที่ทรงวาดนะ
ใครๆก็อยากไปถนนทรงวาดพี่ต่องคนนึงละที่อยากจะไปดู จะไปยังไงไปดูกันเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นกระแสฮิตมาแรงมาก มารู้จักถนนทรงวาดกันนะคะทุกคน ถนนทรงวาดขนานกับถนนเยาวราช ขนานกับแม่น้ำเจ้าพระยา จาก MRT วัดมังกร ออกถนนแปลงนาม ทะลุมาถนนเยาวราช ผ่านถนนเยาวพานิชสุดถนนถึงแล้วค่ะ หรือมาจากถนนราชวงศ์ก็ถึงทรงวาดได้นะคะ
จากแยกราชวงศ์นะคะ เราก็เลี้ยวซ้ายนี่นะคะ เรามาถึงแล้วนะคะ ถนนทรงวาดนะคะ
ถนนทรงวาดอยู่เขตสัมพันธวงศ์นะคะ ยาวเพียง 1 กิโลเมตรเศษ เป็นชุมชนชาวจีน และเป็นย่านการค้ามาช้านานแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูเทศกาลไฟอยู่ด้านในนะคะ ด้านนี้นะคะ ซอยเปาประสิทธิ์นะคะ โอ้คนก็เดินไปดูกันนะคะ บ้านริมน้ำทรงวาดฟู้ดแอนด์ดริงก์นะคะ นี่เดี๋ยวเราเข้าไปในซอยนี้นะคะ ทรงวาดทำไมใครๆถึงอยากมาไปดูกันนะคะ ทรงวาดนะคะ เทศกาลไฟ งานเทศกาลไฟนี่คือเป็นจุดของเทศกาลไฟนะคะ1 2 3สุดท้ายคือ12นะคะอ๋อ ค่ะก็จะมีตั้งแต่นี่นะคะ จุดที่1ก็คือเป็นบ้านริมน้ำ Awakening ทรงวาด <laughs> It's here. อ๋อ ร้านอาหารนะคะ เขาก็มานั่งพักผ่อนมาดื่มมากินกันนะคะนี่เคยเห็นไหมคะ แป้งมันสาคูของเสียทรงค่ะศิลปะแฝงอยู่ทั่วไปนะคะ โอ้อันนี้คือปิ่นโตเก่าสมัยเราเป็นเด็กนะคะ ว้าว
ถ่ายอะไรกันวะไอเด็กมันถ่ายรายการไม่เห็นมีอะไรเลย
นี่ไงถ่ายสตรีทนะคะวันนี้เราก็อินเทรนด์นะคะ เรามาที่ถนนทรงวาดนะคะ โอ้ น่ากินมากเลย นี่ที่ทรงวาดนะคะ น่ากินมาก <laughs> สีสันสดใสด้วย ไหนดีคะ อ๋อ นี่นะคะ โอ้ นี่อยู่ที่ชั้นบนนะคะ อีกาคืออะไรเนี่ย จะขอไว้กินข้าวเย็นนะคะ 5-6 โมงแล้วนะคะ ก็หิวนะคะ ร้านเขาชื่อร้านอีกานะคะ ไทยๆเลยนะคะ ขนมถ้วยอีกาคู่ละ25 บาทนะคะ อร่อยมาก ไส้กรอกอีสานนะคะ ญาติใช้มือนะคะกินเองมีลูกโดดด้วยนะขิงสดนะคะนี่กระเทียมนะคะ ร้านก็สวยคลาสสิกมากเลยนะคะเดี๋ยวมีคนมาแล้วนะคะ ซอสพริกโกศลนี่เป็น souvenir นะคะ Made in ทรงวาดจานสังกะสีนะคะมะนาว ตัวละเท่าไหร่คะเนี่ยนี้600 The Morning Call โรงเรียนเผยอิงสายโทรศัพท์ นี่ Unseen in Thailand <laughs> ตัวเองสวยอะ ดูสิ ตูสีแดงศิลปะจะอยู่ตามตรอกซอกซอยนะคะ นี่เป็นบ้านไม้นะคะ ประตู ตอนนี้เราเดินผ่านบ้านคนนะคะตอนนี้เรามาดูคนที่ทรงวาดกันนะคะดูทรงวาดยามนี้นะคะนี่เลยโอ้โห ขออนุญาตการทำงานนะคะ ว้าว นี่ก็เป็นจุดถ่ายภาพนะคะโอ้จุดนี้นะคะ ว้าว ทรงวาดนะคะโอ้คนแน่นยังกระหนอนนะคะไป นี่นะคะแน่นยังกระหนอนเลยนะคะทรงวาด มาทำอะไรกันคะเนี่ย โอ้ โอ้ อันนี้ก็เป็นศิลปะนะคะ ปิ๊บ นี่โอ้ศิลปะนะคะ นี่ศิลปะนะคะ <laughs> ทหารคู่ อันนี้ค่ะ
วัยรุ่น5ยอต้องอาร์ตแบบนี้ เสื้อยืด กางเกงยีน รองเท้ายาง สะพายย่าม ไว้ผมยาว
โอ้ ร้านนี้ดูดีนะคะเหมือนย่านเมืองเก่านะคะก็ปรับให้เป็นร้านค้านะคะ ดื่มกิน อันนี้ oyster นายคะ <laughs> อันนี้ร้านนี้อ๋อ oyster ร้านน่ารักมากเลยนะคะกระจุกกระจิก นี่ออกไปก็นี่ข้างนอกนะคะเดินกันโห ข้างนอกนะคะที่นี่ทรงวาดนะคะ นี่ก็เป็นของที่ระลึกนะคะ <laughs> Toothbrush เหรอ Toothbrush <laughs> อ๋อ นี่ ว้าว ข้างบนคือ ร้อนก็มีพัดนะคะ ตุ้งแช่นะคะ โอ้ เป็นแบบนี้นะคะ ตุ้งแช่ คนขายใส่หมวกน่ารัก ตามถนนคนแน่นนะคะ แต่ว่าก็โอเคนะคะ ก็ไม่ถึงขนาดแน่นมากแล้วทุกตอกซอกซอย Made in ทรงวาดนะคะ นี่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 คืออะไร นี่นี่ข้างบนเห็นไหมนี่นะคะ โอ้ นี่โอ้มะม่วง จักรยานจักรยานไปกันไปกันเขาทำอะไรกัน นะคะเขาถ่ายรูปอะไรโอ้นี่นี่โอ้ยมัวแต่ดูข้างบน ข้างล่างเขาสวยนะคะ นี่นะคะ นี่ทุกคนก็จะเดินผ่านจุดนี้กันนะคะ เดินเลยค่ะ โอ้สวย เราเปลี่ยนเป็นสีต่างๆนะคะ ลงดังๆนะคะ โอ้ตรงนี้เป็นทิวทัศน์ยามเย็นนะคะ แม่น้ำเจ้าพระยานะคะด้านนี้สวยงามนะคะ มีร้านดื่มกินอยู่ข้างๆนะคะ Double Food Born in ทรงวาดตอนนี้ถนนทรงวาดเปิดไฟแล้ว
จุดนี้ต้องมานะคะ
ว้าว I WANNA BANGKOK นะคะ
ถนนทรงวาดวันนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นำคนรุ่นใหม่มารู้จักถนนเก่าแก่สายนี้นะคะ มาเที่ยวได้ทุกวันทั้งปีไม่ใช่แค่ช่วงเทศกาลไฟจบเท่านั้นนะคะ กลับมาถนนเยาวราช1 ทุ่มทั้งคนและอาหารคึกคักเหมือนเดิมบางจุดเบียดกันแน่นเลยค่ะร้านอาหารขายดีแทบทุกร้านนะคะ มีลมเย็นๆมาคาดว่าฝนใกล้จะตกแล้วค่ะกลับบ้านแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ